ครับมาต่อในเรื่องของ OBD2 นะครับ สำหรับตอนนี้นะครับจะ พูดในเรื่องของ ส่วนนี้นะครับ Diagnostic Function นะครับ ก็จะพูดถึงเรื่อง Auto Test นะฮะ On Board Monitor Test นะครับ Component Test Vehicle Info Module Present นะครับ จะพูดในส่วนนี้ นะครับ ซึ่งต่อจากส่วนที่แล้วที่เป็นเรื่องของ IM ตัวนี้นะครับนะ ครับทีนี้มาดูนะฮะไอตัว Oxygen Monitor Test เนี่ยมันคืออะไร นะครับ นะฮะ ในเครื่องสแกน ในสมองกลรถยนต์เนี่ยนะครับที่เชื่อมต่อกับเครื่องสแกนนะเวลาเราอยากจะรู้อะไรนะฮะก็ใช้เครื่องสแกนหรือเครื่องวิเคราะห์เนี่ยครับไป เสียบที่ปลั๊ก วิเคราะห์นะฮะ ซึ่งส่วนรถส่วนใหม่ก็รถใหม่ส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นปลั๊ก OBD2 16 พินนะครับสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ DLC เป็นเขาเรียกว่า DLC นะฮะ ไอตัว Oxygen Monitor Test เนี่ยก็คือ สมองกลรถยนต์เนี่ยครับก็จะมีฟังก์ชันของเขาอยู่ นะครับก็จะทำการทดสอบตรวจสอบ ไอตัว Oxygen Sensor ที่อยู่ในรถติดตั้งมากับรถนั่นนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็ จะพูดถึงเรื่องเครื่องยนต์เบนซินกันซะส่วนใหญ่ นะครับ ตรงนี้นะฮะหลักการเขาจะใช้กับเครื่องยนต์เบนซินเป็นส่วนใหญ่เพราะเริ่มแรกเดิมทีก็ใช้กับเครื่องยนต์เบนซิน นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในสหรัฐอเมริกาก็ส่วนใหญ่จะใช้รถเบนซินค่อนข้างเยอะ ก็กลายเป็นว่าเน้นหนักไปที่เครื่องยนต์เบนซิน นะครับแต่ว่าในส่วน ปัจจุบันเนี้ยไอ้เครื่องยนต์ดีเซลก็มีเทคโนโลยีที่ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ใช้กันมายาวนาน นะครับ นะ Oxygen Sensor Monitor Test มันจะเกี่ยวเนื่องกับตรงนี้นะครับ Oxygen Sensor Monitor นะครับ Oxygen Sensor Monitor เห็นไหมเยอะเยอะเลยนะฮะไอ้ส่วนตรงเนี้ย Oxygen Sensor เนี่ยครับมันเข้าไปเกี่ยวโยงค่อนข้างหลายส่วนนะฮะเพราะว่ามันถือว่าเป็นหัวใจหลักของการ ฉีดจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วก็มีผลต่อในเรื่องของมลพิษที่ปลดปล่อยออกมานะครับ ไอ้ตัวนี้ก็คือหมายความว่าในสมองกลรถยนต์เนี่ย มันก็จะทำการตรวจสอบไอ้ตัวออกซิเจนเซนเซอร์เนี่ยอยู่ตลอดเวลา นะครับ ทุกครั้งที่สตาร์ทเครื่องยนต์เนี่ยก็จะมีไอ้ฟังก์ชันพวกนี้เข้าไปตรวจสอบไอ้ตัวออกซิเจนเซนเซอร์ว่าทำงานปกติอยู่หรือไม่นะ แล้วผลการตรวจสอบเนี่ยไม่ได้ออกมาเป็นตัวเลขนะครับก็จะออกมาเป็นบอกว่า complete ก็คือสมบูรณ์ไหมประมาณนี้นะครับ ครับถัดมาก็จะเป็นเรื่องของไอตัว On Board Monitor Test นะก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับไอตัว Oxygen Sensor เนี่ยฮะแต่ Oxygen Sensor เนี่ยมัน ก็เป็นส่วนหนึ่งของไอตัว On Board Monitor Test นะฮะในบางกรณีก็จะเอาตัวนี้มารวมอยู่ในนี้ นะฮะ On Board Monitor Test เนี่ยมีอะไรบ้างนะเขาบอกว่ามันเป็นคือผลการทดสอบของ Non Continuous Component Test นะหรือ ECU Self Test ก็คือสมองกลมันทดสอบตัวมันเอง ดูว่าตัวมันเองไม่มีข้อบกพร่องนะ ตัวมันเองเนี่ยรับสัญญาณ Input สัญญาณป้อนมาจากตัวเซ็นเซอร์ต่างๆของรถยนต์ แล้วก็ทำการประมวลผลแล้วก็จ่ายสัญญาณออกไปเนี่ยได้อย่างสมบูรณ์แบบ ครับไอ้ตรงนี้เขาเรียกว่า ECU Self Test นะก็คือมันทดสอบตัวของมันเอง นะฮะก็คือดูว่ามันเสียหรือไม่เสียทำงานผิดปกติหรือไม่อย่างไรนะเพียงแต่ว่ามันซ่อมตัวเองไม่ได้แค่นั้นเองนะครับ non continuous component นะครับดูตรงนี้นะฮะ อันนี้เราผ่านมาแล้วนะครับ non continuous เป็นยังไงนะครับ ก็คือ2 trip 2 drive cycle นะครับเรียก non continuous ก็ไอตัวเมื่อกี้เป็นตัวตรวจสอบไอ้ non continuous เนี่ย ไอฟังก์ชันตรงนี้มันจะทำการตรวจสอบเรื่องต่างๆเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยครับ เรื่องกี่เรื่องครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เรื่อง อาจจะมีมากกว่านี้ นะครับ ตรวจสอบไอ้สิ่งต่างๆ เหล่านี้ เสร็จแล้วมันก็มาแสดงผล นี้ on board monitor test มันก็จะขึ้นว่า complete หรือไม่ complete คือสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์แค่นั้นเองนะฮะจะไม่ขึ้นมาว่าเป็นเท่านั้นเท่านี้มีผลการทดสอบ 70-80% ไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะก็จะเป็นแค่ ทดสอบว่าสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ใช้งานได้ไหมนะครับจะเป็นลักษณะแค่นั้นนะครับ ถัดมานะครับก็เป็นเรื่องของ on demand test หรือ evap test component test นะฮะหลาย ใช้หลายชื่อแต่ว่าความหมายเดียวกันนะครับนะฮะก็คือตรงนี้นะฮะ component test เห็นไหมครับนี่ครับ ตัวใหญ่ของมันเลยนะครับเนี่ยไอตัวย่อยๆที่เราพูดถึงเนี่ย continuous กับ non continuous เนี่ยคือแบบต่อเนื่องกับไม่ต่อเนื่อง นะครับต่อเนื่องคือ 1 ครั้ง1 drive cycle ก็ตรวจสอบ แล้วก็ไอตัวไม่ต่อเนื่องก็คือ2 drive cycle ก็ตรวจสอบแล้วก็แสดงผลออกมานะครับว่ามีอะไรบกพร่องไหม นะครับไอ component monitor เนี่ยก็คือตรวจสอบแบบนี้1 trip 1 drive cycle กับ2 drive cycle นะครับ นะแล้วก็จะมาอยู่ในส่วนนี้ด้วย component test ในส่วน diagnostic เนี่ยก็จะโชว์ตรงนี้มาในเครื่องวิเคราะห์ก็จะโชว์ด้วยว่า component test หรือ evap leak test เนี่ย หรือ on demand test เนี่ยมันจะขึ้นมาไง ส่วนใหญ่ก็จะขึ้นเป็นคำว่า complete หรือ not complete นะครับก็ไม่โชว์ค่าเหมือนกัน บอกว่าสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์แค่นั้นเองนะครับ ถัดมานะครับเป็น vehicle info นะ vehicle เนี่ยแปลว่ายานพาหนะ รถเก๋งก็ได้ รถปิกอัพก็ได้ รถบรรทุกก็ได้ นะครับ รถมอเตอร์ไซค์ก็ถือว่าเป็นยานพาหนะเหมือนกัน นะครับ รถไฟฟ้าก็ vehicle เหมือนกันนะครับ เป็นพาหนะที่ขับเคลื่อนด้วยล้อแล้วก็เครื่องยนต์ หรือไม่ก็เป็นรถไฟฟ้านะครับก็มีล้อเป็นตัว ขับมีเป็นตัวหมุนไปนะครับเรียก vehicle ทั้งหมดเลยนะ เราอาจจะไม่คุ้นเท่าไหร่ฮะบ้านเราก็มาเรียกว่า car truck car ที่แปลว่ารถยนต์รถยนต์นั่งเนี่ย car แล้วก็มี truck รถบรรทุกนะฮะ แล้วก็มี pick up เรามาเข้าใจกันในลักษณะแบบนั้น แต่ถ้าใช้คำรวมๆรถเหล่านี้ก็เรียก vehicle ทั้งหมด นะครับ ก็คือมันก็จะดูไอ้เลขตัวถังรถยนต์ VIN number นะครับ โปรแกรมในตัว ECU ของรถนั่นนะมันทำการ calibrate หรือทำการปรับตั้งมาตั้งแต่วันที่เท่าไรเท่าไรเวอร์ชันเท่าไร นะครับ ก็คือดูรายละเอียดของสมองกลนะครับ module present ก็จะมีลักษณะคล้ายๆตัวนี้ นะก็อาจจะละเอียดลงไปนะฮะเมื่อกี้บอกว่าไอตัวเวอร์ชันของสมองกลอาจจะมาอยู่ในนี้นะครับ มาดูอยู่ใน module present นะสำหรับรถบางยี่ห้อบางรุ่นนะครับ เพราะบางรุ่นก็จะมีแค่ตรงนี้โชว์ บางรุ่นก็จะมาโชว์ในนี้ด้วย นะครับ ก็เหมือนกับเป็นส่วนเดียวกัน แต่ตรงนี้แยกย่อยมาให้ดูนะครับ เป็นรายละเอียดของเขานะครับนะแล้วก็พูดถึงรายละเอียดตรงนี้ว่ายังไง นะครับ ทีนี้ลองมาดูไอ้ตัวเนี้ยจากเครื่องสแกนจริงๆนะครับไอ้ตัว 1 2 3 นะครับ ตัว 2 ตัวนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวลองดูตรงนี้นะครับ จะเป็น วิดีโอ นะครับ ช้านิดนึงนะครับ เปิดไว้นานอะเครื่องมันแฮงก์นะครับ เปิดให้ดูใหม่นะครับ ตรงนี้นะครับ เรา test ไว้กับเครื่องสแกนของ X2 นะครับ ลองขับขยับมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ โอเคนะครับ นะฮะ ตรงนี้นะครับนะฮะที่โชว์ขึ้นมา complete part monitor คำว่า monitor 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 นะ ส่วนใหญ่ก็แสดงเป็นคำว่า complete หรือไม่ complete นะครับ ตรงนี้เห็นไหมเนี่ย oxygen sensor AF monitor อย่างเงี้ย not available อันนี้แปลว่าไม่มีใช้งาน ก็อันนี้เป็นรถปิกอัพนะครับที่เราสแกนอยู่ ไอ้ตัวนี้ Oxygen OAF Heat Monitor อันนี้ขึ้น complete เนี่ยอันนี้น่าจะเป็นข้อมูลที่ไม่ก็ถูกต้องเท่าไหร่ นะครับเพราะว่าเครื่องสแกนตัวนี้มันใช้กับรถ10ล้อบังเอิญเรามาจับรถปิกอัพ นะก็อาจจะ เรียกว่าการถอดรหัสหรือ decode ไอ้ตัว ไอ้ความถี่ผิด นะครับก็จะได้ออกมาเป็นเพี้ยนๆ แบบนี้นะฮะแต่ว่าลักษณะการโชว์ค่าเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ นะฮะ นะครับ นะไอ้ค่าต่างๆที่คำว่า monitor monitor เนี่ยครับจะขึ้นคำว่า complete นะหรือว่าไม่มีใช้งานหรือ not complete นะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ short term short trim ตรงนี้บอก NA NA ฮะเห็นไหมตรงนี้ Catalyze Monitor ขึ้นคำว่า complete นะครับ ตามที่เมื่อกี้ที่ได้กล่าวมานะครับว่าไอ้เรื่องพวกนี้จะพูดถึงแค่คำว่าสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์นะ complete หรือ not complete แค่นั้นเอง นะครับส่วนคำนี้นะครับเราอาจจะเจอกันบ่อย เดี๋ยวจะ NA นะฮะ ย่อมาจาก not application นะครับ not แปลว่าไม่ application แปลว่าการใช้งานการประยุกต์ใช้งานอะไรพวกนี้นะครับก็คือมันไม่มีใช้งานก็เรียกว่า not application ไม่ใช้งานนะฮะ not application ใช้คำนี้นะครับ นะฮะขึ้น not application เยอะแยะเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีออกซิเจนเซนเซอร์จริงๆนะครับเป็นรถดีเซลนะครับ นะ NA NA เยอะแยะไปหมดนะครับ นะการแสดงไอ้ข้อมูล Data Stream ก็จะออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวลองข้ามไปให้เร็วนิดนึงนะครับ นะครับ นะ นี่ค่อนข้างเยอะนะครับ Data Stream โชว์ไอคอนมาเยอะแต่ว่า อ่านได้ไม่เยอะนะครับเพราะว่ามันโปรโตคอลมันไม่ตรงกันนะครับ โอเค ในส่วนตรงนี้ก็ นะครับ ในส่วนของ 1 2 3 4 5 หัวข้อ ตรงนี้นะครับก็น่าจะพอเป็นที่เข้าใจ ได้ระดับหนึ่งนะครับในส่วนตรงนี้ ก็ น่าจะพอตรงแค่นี้ นะครับ